สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ
ตังอีกแล้วจากป้า ป้าติ๋วลพบุรีเอ้ยไม่ใช่ลพบุรี ป้า ป้าติ๋วบางหลวงห้าร้อยบาทนะ นี่ดูเด้อ พี่ดอนดูเด้อห้าร้อย
จ้า
ห้าร้อยนะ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 
ครับผม
มอบเป็นค่าโรงทานห้าร้อยบาทลุงพล
ส่งพี่นวัดเลย
พี่นวัดมา
เพราะว่าเงินยังไม่พอ เพราะเงินยังขาด
ก็ให้พี่อนุวัฒน์ทอนดิ
ประมาณตอนนี้ก็ห้าพันเก้า
ทอนมาห้าร้อย
เก้าหกพันหนึ่ง
ของพี่ติ๋ว
หกพันหนึ่งกับอีกห้าร้อยก็เป็นหกพัน
เอฟ ซี อย่าโอนมาหาผมอีกแล้วผมไม่มีเงินผมยืมเขา โยนให้โอนให้คนอื่นบ้าง
บอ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 มีตังค์
ไม่เกมีบัญชีในการซื้อผลิตภัณฑ์สมัยก่อนแล้วเพื่อนละร้อยโอนมาเนี่ยห้าร้อย
อ่าลุงจิม
กัลยาเนี่ย
ลุงจิมรับตังค์ห้าร้อยก่อน
นะครับทอนกันนะครับ
เดี๋ยวอ่านดีๆก่อน พี่ติ๋วบางหลวงนะพี่นวัดชัดเจนเนาะ
ห้าร้อยบาท
ไม่ใช่ห้าพันนะ
ขอบคุณพี่ติ๋วบางหลวงนะคะ
พี่ติ๋วบางหลวงครับ
มา
ตอนแรก
สาธุด้วยนะครับ
สาธุ
ตอนแรกว่าจะเอาไปมอบพรุ่งนี้แต่ว่ามันร้อนใจเอาเงินเข้าไว้
พ่อพ่อของโออีกสองร้อย
โอ้ย
เดี๋ยวผมโอนให้นี่
หรือจะใส่สองร้อยนะ
เดี๋ยวผมโอนให้นี่
โอ้สตอรี่
โอสตอรี่สองร้อยบาท
เป็นเป็น ทำไมนะ เดี๋ยวจะจะโอนให้ใช่ไหม
เอาไป
สองร้อย
ไม่เฉพาะพ่อก็ยืมอยู่แล้ว
ก็ยืมอีกจะเป็นไรไป
อ่ะรับเองไหม
เดี๋ยวมอบ
มอบเองไหม
จะได้
โอ้ยลุงจิมหันมาทางนี้หน่อย
แม่ก็ถือแน่อีให้อีลูกนั่น ลูกยังขายของซอยอยู่
อ่ะ
สองร้อยนี่
อ้าวนี่นะคะนี่นะคะ สองร้อยบาทนะคะ
ร่ำรวยร่ำรวยนะ
สาธุสาธุ
แสนนะ
พี่อนุวัฒน์หนูใช้หนี้พี่ร้อยหนึ่งที่ยืม
ไม่ใช้หนี้นะครับ
ใช่นี่
ใช่นี่นะคะทุกคนเป็นพยานเด้อ
พี่ละวันเดี๋ยวยืมกันร้อยหนึ่งเดี๋ยวยายให้
เดี๋ยวเมื่อไหร่ให้เนี่ย
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ยายจันหอมเมื่อไหร่ให้
เอาเสือเสือไป
โอ๊ยแมงเข้าตา
แมงเข้าตาเลย
ไอ้เสือพาไปอยู่นี่เด้อ
เสือพาไป
อ่าหนึ่งร้อยบาท เสือพาไปหนึ่งร้อยบาท
ในช่องไหม
ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับเสือพาไปนะครับ
แต่ พี่ลาวันลืมหมดเลยใครลืมยืมตังค์ไว้คือลืมด้วย
นะครับ
พรุ่งนี้เอานะ
อ่านี่นะคะ
คนหล่อของป้าคำใสมาแล้ว
พี่ก็เตือนหนูเนอะ
เดี๋ยวไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวผมโอนให้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
แมงเข้าตายายอ่ะ
เข้าตา
แมงเข้าตาก็วางกล้องแล้วก็ไปเอาออกสิ
เอฟ ซี เขาดูอยู่นี่เป็นหมื่น
ยังไม่
รีบไปล้างออกรีบไปล้างออก เดี๋ยวเจ็บตา
อ๋อใช่ใช่
ยืมไปสองร้อยนี่
นี่ก็อันนี้ก็ให้ เอฟ ซี เป็นพยานเลย ใช้หนี้เขาแล้ว
ผมก็ลืมแล้วนี่
เอฟ ซี ก็เป็นพยานนี่
ผมเป็นพยานให้นะครับ
เดี๋ยวลูก
เขาก็มาร่วมทำบุญผมเก็บเงินทำบุญผมจ่ายไปแล้ว
ห้าร้อย
เจ็ดร้อย
โอ้ยเจ็ดร้อย
น้ำพุ่งน้ำทั้งหมดนะครับสิบห้าแพ็คนะครับแพ็คละหนึ่งโหลขวดหนึ่งจุดห้าลิตรนะครับ
อะไรนะคะ
สิบห้าโหลสิบห้า
สิบห้าแพ็คค่ะ
น้ำอัดลม
สิบห้าแพ็ค
นะครับน้ำขวด
ค่ะ แพ็คละโหล
ผสมนะครับผสมหลายๆสี
สิบห้าแพ็คเป็นเงินสี่พันแปด
สี่พันแปด นะครับเฉพาะแก้วแก้วที่ร้านสุดท้ายนี่ก็คือพันแปด
เออ
แก้ว
ประมาณนั้นหรือเปล่า
เออก็เดี๋ยวมีใบเสร็จอยู่นะครับเดี๋ยวจดให้เพราะจำได้หมดเพราะมันมีราคาติดมาหมด
ค่ะ
นะครับ
แต่ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ทันแจ้งรายละเอียดเท่าไหร่
ไปซื้อของหลายร้าน
ทวนความจำพี่ละวันมีใครบ้างวันนี้
ที่เห็นนะลุงพลป้าแตนหนึ่งพันบาท
คุณเน่ง
คุณเน่งหนึ่งพันบาท
ใช่ใช่
ชัยชัยชาแนลห้าร้อยบาท
ลูกจิม
พี่จันหอมสามร้อยบาท ลุงจิมสี่ร้อยเก้าสิบบาท พี่เฟื่องหนึ่งร้อยบาท พี่ลาวันหนึ่งร้อยบาท ป้าไทยบ้านหนึ่งร้อยบาท พี่สมรหนึ่งร้อยบาท
ยาฮันนี่
แม่คำใสหนึ่งร้อยบาท
พ่อฟื้น
พ่อฟื้นหนึ่งร้อยบาท ยายละหนึ่งร้อยบาท โจ้หนึ่งร้อยบาท
ยาฮันนี่
พี่ฮันนี่หนึ่งร้อยบาท
เสือพาไปด้วย
อ่ากัปตันด้วยกัปตันหนึ่งร้อยบาท แล้วก็เมื่อกี้เสือพาไปหนึ่งร้อยบาท
ในโพธิ
แล้วก็มี
ในโพธิ
ในในโพธิอีกเท่าไหร่หนึ่งร้อยบาท พี่สมรเอาแล้ว แล้วของหนู พี่วรวี
อืม
หนึ่งพันบาท
จันหอม
แล้วก็พี่จันหอมสามร้อยบาท เมื่อกี้ลุงจิมก็คือป้าสมหมายนั่นสองร้อยบาท
ไม่ใช่
ตอนแรกเลย
แม่
ตอนแรกเลยสองร้อยบาท
ตอนแรก
แล้วเมื่อกี้คุณติ๋วคุณติ๋วห้าร้อยบาท น้องโอ้อีกสองร้อยบาท
เจ้ามาไม่ทัน
ประมาณนั้น
เขาเอาตั้งแต่รอบแรกจนเขาซื้อเต็มรถแล้ว
จนถึงสุดท้ายเมื่อกี้คนสุดท้ายคือโอ้สตอรี่
พอดีนึกภาพว่ามีคนนั่ง
พูดถึงนะ
คนสุดท้ายมีเมียสวยครับ
นั่งอยู่บ้านพยายามนึกทีละคน
ไฟมันสว่างอยู่ตรงนี้นะมันสสว่างแล้วมัน
แต่ว่าผม
สองร้อยล้านบาท
สาธุ
เอาเอาเอาทวนความจำจากลุงมา
ลุงจำได้เรา
อ้าวลุงลองตรงไหมที่พูดไปเมื่อกี้
ลุงจำเลยแต่ผมสี่ร้อยเก้าสิบ
เออเพราะว่าลุงจิมบอกว่า
เท่าไหร่
ทุ่มหมดตัวเลยให้หมดกระเป๋า เทกระเป๋าเลย
คนเยอะหน่อยก็ต้นหอมสามร้อยลุงจิมสี่ร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ห้าร้อยพี่ชัยอีกสองเจ้าสองพันเจ้าละพันที่เหลือก็เจ้าละร้อยหมด
โอ้จำ
แต่จำมาเยอะ
แหมเจ้าละร้อยหมด
ร้อยหมดมีสามร้อยคนนึง
พี่จันหอมสามร้อยบาท
คนละพันสองคน
แต่มันยากเลยโอ้ยายฮันนี่จกแล้ว
อาจารย์หอมอาจารย์หอมจกอีกแล้ว
อ๋อจกอีกแล้ว
เอาทับเททับลงเลย
พี่วรวีหนึ่งพันบาท
ทำบุญก็
ป้าสมหมาย
สภา
อันนี้คนคุณติ๋วคุณติ๋ว คุณติ๋วห้าร้อยห้าร้อย
ร้อย
เดี๋ยวห้าร้อยก่อนหน้านั้น
แล้วก็ป้าสมหมายจากของลุงจิมนี่สองร้อย
ร้อย
เมื่อกี้น้องโออีกสองร้อย
โอ้ความจำดี
มีน้อยก็ให้น้อยนะคะ
จริงๆความจำดีแต่ไม่ค่อยชอบใช้สมอง
มาลงบัญชีต่อนะครับ
สลึงเดียวที่ว่า
จะได้รู้ยอดเท่าไหร่
สำหรับช่องลุงจิมมี่นะครับปิดนะครับคืนนี้เพราะว่ายืมเข้าแล้วเอาเอา
โอ้ยเอาตะเกียงมาเล่นอีกแล้วเนี่ย
ก็ไฟไม่พอ
ลูกตะจิมนี่เหมือนตะจิมเลย
ล็อกที่สิบ
น่ารักดี
เข้าเข้าทางวัดนะเข้าประตูวัดแล้วอยู่ฝั่งซ้ายมือ
เราไปจากนี้อยู่ซ้ายมือนะคะก่อนจะถึงร้านกาแฟนะคะ
ลุงไปหาป้ายที่เขาเขียนบอกว่า น้ำอัดลมกาแฟลุงพลป้าแตน
มีอยู่ร้านเดียว โรงทานเดียว
พรุ่งนี้เรานัดกันกี่โมงนะลุง
ก็
หกโมงค่ะ
อย่างเช้าก็หกโมง
ค่ะ
หกโมงเจอกันที่วัด
เจอกันที่วัดไม่ต้องมาตรงนี้เนาะเข้า
อืมลุงพูดก่อน
ว่ามีตีห้าแน่
อย่างเช้าอ่ะ อย่างช้านั่นแหละ อย่างช้าอย่างเช้าเลย
อย่างช้าก็คือถ้าไปสายกว่านั้น เดี๋ยวจะไม่มีที่รถเข้านะครับ
อืม
จ้า
ผมว่าป้าไทยตีห้า
จริง ๆ แล้วตีห้าครึ่งกำลังพอดี
ที่ห้าครึ่งมันก็สว่าง
ป้าไทยบ้านแกไม่ใช่เหรอ
เออตีห้าแล้วกันงั้นนะเพราะว่าผมจะรับรับยายฮันนี่กับพี่ลาวันอ่ะตีห้า
โอ้โห
ก็
ไม่ต้องนอนเลย
ถ้าป้าไทยบ้านนี่
วิธีการไลฟ์ก็ไลฟ์ได้เลยใช่ไหม
ค่ะ
นะถ้าถ้าทางวัดอนุญาต
ถ้าอะไรคนจะทำบุญร่วมเยอะนะนะ
เราก็ดูเราเราก็ดูความเหมาะสมกันแล้วกันว่าอะไรมันควรไม่ควรแค่ไหน
วันเนี้ยมันจะมีชาวบ้านบางส่วนที่เขาอาจจะไม่อยากโดนกล้องเนี่ย
คลิปเดียวมั้งมันตัดได้
คือคือถ้าถ้าเราถ้าเราตัดปัญหาเรื่องการไลฟ์สดก็คือเราจะทำเป็นคลิป
ถูกต้อง
เราจะทำเป็นคลิปตรงตรงจุดมันจะได้ระวังง่าย
ทำเป็นคลิปดีกว่า
การถ่ายอะไรเนี่ยต้องระวังระวังเยอะๆแล้วก็
อ่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีกฎหมาย พี ดี พี เอ แล้วก็ส่วนที่ชาวบ้านบางส่วนเขาอาจจะไม่ให้ไม่อยากเดินผ่านกล้อง
ดีค่ะลุง
มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขามาทำบุญแล้วเขาไม่ได้บุญ
ใช่ บางคนเขาก็ไม่อยากออกกล้อง
เยอะแยะไปหมดเลยอะไร
อ่า
คือมันสำคัญ
ก็คืออยากจะให้ทำเป็นคลิปดีกว่าเนาะ
เพราะว่าเราเลือกได้เราหยุดได้ stop ได้ไปเดินดูที่ควรไม่ควร
แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่จะพลาดถ้าไลฟ์สด
ถูกต้อง
เพลงเขาก็เปิดตลอดนะ
เพลงเขาเปิดตลอด
ไม่ได้แดงปะลึ่ง
ดีไม่ดีช่องเจ้าโดน
ปิด
อืม
วัน
ช่องเจ้าโดน
แดงหรือเหลืองยังไม่รู้ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย เพราะว่าอัพยังไม่เสร็จตั้งแต่มาจาก
พอแล้วพี่หมอ ให้เขาคุยกัน
ก่อนแล้วพวกเราไปก็จะมันก็จะเป็นการ save ทุกคนนั่นแหละ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
นะครับพรุ่งนี้เราก็
แล้วมีเลยนะอย่าลืม
อย่าลืมหม้อเด้อ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
นี่นะคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ที พี Coffee ที พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ สวัสดีนะคะ